เมื่อกี้เราเล่าไปทำไม ไม่น่าเล่าไปเลย หลายคนเนี่ยเวลาที่เข้าสังคมนะครับน่าจะเคยเจอปัญหา oversharing คือการแชร์เรื่องของตัวเองมากเกินไป แล้วพอกลับบ้านมาแล้ว หรือว่าเดินออกจากสถานการณ์นั้น เดินออกจากบทสนทนานั้นมาแล้วเนี่ยมารู้สึกเสียดายเสียใจทีหลังนะครับว่าเมื่อกี้เราเล่าไปทำไม ไม่น่าเล่าไปเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาที่มันเกิดอาการ oversharing ขึ้นมาเนี่ยมันมักจะเป็นการแชร์เรื่องส่วนตัวของตัวเราเอง ที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราพูดแบบนั้นไปทำไมแล้วไอ้ปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นกับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนพูดเก่ง คนพูดไม่เก่ง คนที่เป็น extrovert หรือคนที่เป็น introvert เพราะว่าเวลาที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่คุ้นชินเนี่ยเราจะทำตัวไม่ถูกแล้วมันจะเกิด awkward situation ขึ้น มันก็เลยมีพฤติกรรมแปลกๆ แบบนี้ออกมา วิธีแก้ง่าย ๆ ของโจ้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอาจจะเริ่มพูดแล้วเราเริ่มรู้สึกตัวแล้วนะครับว่าเรากำลังเล่ามากเกินไป ให้หยุดสักครู่นะครับ pause take a deep breath หายใจนะครับแล้วถามตัวเอง สองคำถามนะครับว่าจำเป็นไหม เขาจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้ไหม เขาจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้หรือเปล่า หรืออย่างที่สองนะครับเขาอาจจะจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้แหละนะครับแต่ว่าเราจำเป็นต้องเล่าให้เขาฟังตอนนี้ไหมสองจำเป็นนะครับ เขาจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้หรือเปล่า กับเราจำเป็นต้องเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังตอนนี้ไหม การ oversharing เนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับ แต่เกิดขึ้นบ่อยก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าอยากลองแก้นะครับ ลองสังเกตตัวเองแล้วลองถามตัวเองด้วยคำถามนี้ ลองดูนะครับ ชอบทริคการสื่อสารแบบนี้นะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ Stage Master กับโจ้ชลวิศว์